ท่านเทวดามาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้วณการบัดนี้ ได้มีผู้ เดือดร้อนขอความช่วยเหลือขอเชิญท่านเทวดา เสด็จประทับบนอาสนะด้วยเถิด ท่านเทวดามาแล้ว ท่าน เทวดาน้อยใหญ่เทวดา ทีมงานทั้งหลายได้มาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้วเอาเข้ามา เอานี่ไป ชื่อดังๆ
ชื่อบุญลาภแซ่โค้ค่ะ
ชื่ออะไร
นางสาวบุญลาภแซ่โค้
อ้าวปัญหาคืออะไรดังๆเอานี่จ่อปาก
หายใจไม่ออกค่ะ
ปัญหาคืออะไร
หายใจไม่ออกค่ะ
หายใจไม่ออก เป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วหายใจไม่ออก นอนไม่หลับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่เปล่า
ทุกวันนี้เลิกกินยาแล้วก็นอนหลับบ้างไม่หลับบ้างค่ะ
หลับบ้างไม่หลับบ้างหายใจไม่ออกนอนไม่หลับ สามีเสียชีวิตการงานการเงินเป็นไง
ไม่ได้ทำงานค่ะ
ไม่ได้ทำงานเงินไม่ค่อยดี
ค่ะ
อ้าว ปัญหาก็คือสุขภาพไม่ดีที่เป็นปัญหาหนักใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ สามีก็ตายไปแล้วแล้วต้องการ จะให้ทำยังไงมีเรื่องแท้งกี่คน
สองค่ะ
มีแท้งสองคนแนะนำ
หนึ่งค่ะ
อ่ารวมแล้วเป็นสามดวงวิญญาณ มีอยู่ครบไหมท่านเทวดาไปทำแท้งสองคน และแนะนำคนอื่นไปอีกหนึ่งคนส่งผลให้หายใจไม่ออกสุขภาพไม่ดีนอนไม่หลับเงินติดขัด
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมองแล้วเลยแล้วสินะมองเห็นเป็นเช่นนั้นนั่นแหละครับเห็นเป็นแบบนั้นหนาแหละท่านแล
สรุปแล้วเด็กอยู่ครบเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ้าวเธอจะต้องการยังไง ให้เด็กไปเกิด
ส่ง ไปเกิดค่ะ
ให้เด็กไปเกิดเลยจะทำอย่างไรได้บ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละนะถ้ารักษาศีลภาวนาบำเพ็ญเพียรหนาส่งบุญได้ไหมเล่าแล
ได้ไม่ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เลยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ท่านเทวดา
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สี่สิบห้าวันนั่นแหละนะทำได้ไหมเล่าค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เลยพร้อมเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ค่ะ พร้อมวันนี้เลยค่ะ
พร้อมวันนี้พรุ่งนี้เลย
ค่ะ
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
รู้ไหม
ชายสองแต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงมีไหม
มีชายสองคน
ค่ะ
ครับหลวงตา
เข้า อ่าว่ามาเลยพูดไปเลย
ครับพูดอะไรครับ
เป็นชายกี่คนเป็นหญิงกี่
เป็นชายหมดเลยครับ
สามคนเลยเหรอ
ครับ
สามชายตามติดเปล่า
ตามดีครับ
ตามติดทำทุกอย่างหรือเปล่า
ครับ
ทำทุกอย่างเลยอ้าว ณเวลานี้ จะให้ไปเกิดแล้ว
ครับ
บอกชื่อบอกความต้องการมาเอาอะไรบ้าง
ชื่อเธอท้องสามก็ได้หลวงตา
เอาเรียกลูกหนึ่งลูกสองลูกสาม
ครับ
กินอะไร
กินปลาต้องโกครับ
ปลาท่อง
กินมาม่าเกาหลี กินก๋วยเตี๋ยวครับหลวงตา แล้วก็กินผัดมาม่าชอบกินมาม่าที่สุดเป็นชีวิตจิตใจอะครับ
เอาเน้นมาม่าทุกชนิด
ครับ
ตามนี้
ครับ
โอเคน้ำนมทั่วไปเสื้อผ้าใส่ไหม
ใส่ครับหลวงตา
ใส่อะไร
ใส่ชุดฟุตบอลก็ได้ครับสามคน
สามชุดฟุตบอล
ลูกบอลสามลูกครับ
โอ้เตะแตกเยอะแยะขนาดนี้
อืมหลวงตาคนละลูกจะได้ไม่ต้องแย่งกัน
ไหวเปล่า
ไหวค่ะ
เอาสามลูกฟุตบอล
ลูกแบลลูกบอลยังไม่แพงเท่าไปกินของในห้างเลยนะหลวงตา
เหรอ ไปกินของในห้างแพงกว่านี้เยอะเหรอ
แพงกว่ากินแล้วขี้ออกก็ไม่รู้ไม่เหลือครับ
เออใช้เต็มที่ แบบสุรุ่ยสุร่าย
ครับ
ไม่สนใจอะไรเลยเปย์อย่างเดียว
ครับ ครับ
อ๋อจะมาขี้เหนียวกับลูกไม่ได้
ไม่ได้
ไม่เหมาะ
ครับ
ตามนี้
ค่ะ
อ้าวพร้อมแล้วปล่อยสัตว์
ไปครับหลวงตา
ปล่อยอะไร
ปล่อยปลาไหลฉีบตัวปลาหมอฉีบตัวพอแล้วครับ
หลายสิบหมอสิบ
ครับ
สังฆทาน
สามชุดนะหลวงตา
สามชุด
ครับ
ไหวไม่ไหว
หมายครับ
ไหว อ่าไอหายใจไม่ออกไปบีบคอบีบจมูกมันหรือเปล่า
อ้าวบีบฉี่แย่งฟุตบอลน่ะ
อ๋อ อ่าที่หายใจไม่ออกมีสาเหตุอย่างอื่นนี่ก็เปล่า
ไม่มี
เด็กสามคน
ครับ
ช่วยกันบีบช่วยกันปิดกั้นลมหายใจ
ครับ
ไม่ต้องนอนกันพอดี
ไม่ต้องนอน
เหรอ
อยู่เป็นเพื่อนกัน
อ่า ตอนนี้ดีขึ้นยัง
ค่ะ
ดีขึ้นแล้วตอนนี้ผ่อนให้หน่อยหนึ่ง
เนี่ยมืออยู่เนี่ย
อ๋อมือถ้า ถ้าไม่เรียบร้อยกลับเข้าไปใหม่อ่าพร้อมบีบ
ครับ
บีบแล้วหายใจไม่ออกเลย
ครับอืม
ทันที
ทันที
บูใช้เวลากี่ชั่วโมงกว่าจะปล่อย
ต้องดูเหตุการณ์ถ้าใกล้ตายก็รอดูก่อน
เออ บางทีก็
ค่อยคลายๆหน่อย
ทั้งคืนเลยเปล่า
กลางคืนหลับจะหายใจออกค่ะ
เอาเป็นว่าแล้วแต่อารมณ์
คุณตา มันต้องขึ้นอยู่กับว่าอากาศร้อนอากาศเย็นอากาศหนาวนะหลวงตา
อารมณ์เราใช่ไหมไม่ได้อารมณ์เขา
ใช่ครับไม่ได้ครับ
มันอยู่ที่เรา
ครับ
เราเป็นผู้ควบคุมเกม
ได้
เกมนี้เล่นมานานยัง
นานแล้วหลวงตา
อ๋อโอเคถึงมานี่ใช่ไหม
ครับ
ไม่บีบไม่มา
ต้องถึงมากจะเป็นแบบนั้นนะ
เหรอ
ครับ
อาบีบให้หาทางมาหายใจให้ได้
ใช่
โอเคสำเร็จบ่
ถ้าจะให้ตายก็ตายได้ นะแต่ว่ายังไม่อยากตกนรก
ไม่สนุกใช่ไหม
ได้ครับ
รีบตายไม่สนุก
ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้อะไรอ่ะความหมายของหนูคือไม่ได้คือไม่ได้อะไร
ไม่ได้เลย อ่าพอแล้วนะเวลานี้เข็ดแล้วไม่ทำอีกแล้วใช่ไหม
นะ
ค่ะ
ไม่ไปแน่น
เข็ดจริงหรือเปล่าเออ
ไม่แนะนำใครอีกแล้วใช่ไหม
ไม่แล้ว
การแนะนำอีกก็เปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่กล้าละ
เข็ดจริงหรือเปล่าเออ
ไม่แน่อีกใช่ไหม
ลูก
ครับ
อาจจะใครมาถามอีกตอบแบบไม่คิดอีกซวยเลย
ครับ
อ้าวไม่ได้เข็ดแล้ว
ครับ เข็ดแล้วหนูหรือเขาเข็ดอ่ะ
เขาได้เข็ดเธอไปเข็ดอะไรเหรอ
หนูก็เข็ดแล้วเหมือนกัน
ไม่อยากตายแล้วอ่าอ่าอ่า
ได้ครับหลวงตา แล้วก็เข็ดเหมือนกัน
ตั้งใจบวชนะไม่งั้นไม่ไปเกิดบีบบีบค้ำบีบซ้ำหรือเปล่า
ได้ไป อุดจมูกเลยทีเนี้ย
ตายแน่นอนงานนี้
ตายเลย ปิดทวารทั้งห้าเหรอปิดหูปิดหูปิดปากปิดก้นเลยทีเนี้ย
นี่นี่ยังเปิดปากให้หน่อยใช่ไหม
ได้ครับ
แต่ถ้าไม่ปฏิบัติ
ปิดทวารทั้งห้าเลย
หูเหิมไม่ต้องเข้าเลยลม
แฮ่ดา ดาดา ดาดา
ตายเตรียมตายใช่ไหม
ธรณีกันแส
อ๋อมีเพลงประกอบเอก
ครับ
ไปได้
ไปด้วยกันเลย
ตั้งใจบวชนะอย่ามานั่งเพ้อ แบบคิดนู่นคิดนี่ไม่ได้เข้าใจเปล่า
ครับ
ไปได้บ๊ายบาย
ครับหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะครับ
โชคดี
ได้หลวงตาสั่งสอนแล้วค่อยดีหน่อยนะหลวงตานะ
เออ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 
ถ้าพวกหนูพูดก็ไม่ฟังหรอกต้องเป็นหลวงตานะนะ
เข็ดแล้วเข็ดแล้วเข็ดแล้วมาแล้ว
ครับหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปได้ รายต่อไปเข้ามา
อันนี้ถวายตรงไหนคะ
ไปนู่นไปหาแม่ข้างหลังเลยครับ